มาแล้วเร็ว มาแล้วนี่นี่มาแล้วนี่
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ทับแปดทับหกหกนะครับ ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ เรามารอรับรอส่งเกตนะครับ หลังจากที่ศาลตัดสินจำคุก สามปีหกเดือนนะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องมวลชนก็ได้มารอให้กำลังใจเกต ขวางมันขวาง ขวางรถไว้เออ ขวางรถไว้ขวางรถไว้เออ
สู้ๆนะเว้ย สู้สู้
เพื่อนเราสู้ๆเกต ไปสู้สู้เกต
สู้สู้ไว้เพื่อน
สู้สู้น้องสู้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 ระวังรถ ไปเกตเลย
ไปเกต
สู้สู้สู้
เข้าไปแล้วครับเกตน่าจะอยู่แค่ วันเสาร์ก็ปล่อยมาแล้วนะครับ
ตรงนี้เกตก็ รถเรือนจำก็ นำตัวเกตเข้าไปข้างในแล้วนะครับ ที่มวลชนรอดักนะครับ เพื่อที่จะดูน้องนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรือนจำนะครับ แฟงครับครับ น้องเกตนะครับ ถูกตัดสินคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ศาลตัดสินนะครับจำคุกสามปีหกเดือนนะครับไม่รอลงอาญาเดี๋ยวจะมีการนะครับการ ยื่นประกันตัวนะครับอีก ส่ง อุทธรณ์ยื่นประกันตัวนะครับภายใน สองสาม วันนี้นะครับ ก็มารอดูอีกครั้งว่าจะ ศาลอุทธรณ์จะมีคำสั่งให้อุทธรณ์หรือไม่นะครับก็มารอดูอีกประมาณ สองสาม วันนี้นะครับ อันนี้เป็นการถ่ายวีดีโอไว้นะครับ ยี่สิบสี่ ทับแปดทับหกหก นะครับ วันนี้นะครับ มีการพิพากษานะครับ หรือว่าตัดสินคดี มาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ของน้องเกตโสพลนะครับ อืม ตอนนี้ น้องก็เข้าไปข้างในเรียบร้อยนะครับ นักต่อสู้ของเรานะครับ นี่คือนักต่อสู้จริงๆนะครับ ครอบครัวนะครับ ครอบครัวการเป็นอยู่ของครอบครัวสถานะนะครับ พร้อมทุกอย่างนะครับ และน้องก็เรียนแพทย์นะครับ เป็นแพทย์เป็นหมอนะครับ ก็น้องเสียสละให้กับ อ่า ประเทศชาตินะครับ ด้วยการออกมาเรียกร้อง อ่า การเท่าเทียมนะครับ หรือกฎหมายต่างๆ ที่ไม่เป็นธรรม นะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง มัน มันจุก นะครับ จุก เมื่อกี้ยิ่ง ยิ่งเห็นน้อง เมื่อกี้ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งจุกพูดไม่ออกจริงๆครับ ไม่รู้จะพูดอะไร ทุกคนก็คงจะรู้นะครับว่า มันเป็นยังไงกับกระบวนการยุติธรรมของบ้านเรา แล้วก็บ้านเมืองเรานะครับ มันเป็น เห็นแล้วหดหูใจเนาะ
พรบ เครื่องเสียงยัง
พรบเครื่องเสียงยังเอ่อ
แค่เครื่องเสียงยัง
แค่พรบเครื่องเสียงยังจำคุกหกเดือนนะครับ
ยังทุเรศเลย คิดดู
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ทัก ทักษิณยังไม่ถึงหกเดือนเลยทักษิณ
เออ พรบเครื่องเสียง จำคุกหกเดือน ที่จริงแล้วเนี่ย มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยน้องถูกตัด ตัดสินนะครับ สามปี มี มีบวกพรบเครื่องเสียงด้วยหกเดือนนะครับ ก็เลยกลายเป็นสามปีหกเดือน ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพรบ
ประเทศไทย
เครื่องเสียงนี่มันปรับแค่สองร้อยเองนะอืมมันร้ายแรงขนาดถึงต้อง
ร้ายแรงขนาดนั้นอ่ะแค่พรบเครื่องเสียง
จำคุกถึงหกเดือน
กฎหมายไทยมันใช้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เหนื่อยใจครับ เนี่ย อืม เราก็มารอลุ้นกันต่อนะครับ ว่าจะมีคำสั่งอุทธรณ์ ออกมา ไหมนะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้หรืออาจจะอีกสองสามวัน อ่าพรุ่งนี้มันเป็นวันศุกร์นะครับ อ่า ถ้า อาจจะเป็นมันก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ อาจจะเป็นวันจันทร์หรืออาจจะเป็นวันศุกร์จะมีคำสั่งอุทธรณ์ออกมาว่า จะได้รับการประกันตัวในชั้นอุทธรณ์หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าน้องจะได้รับการ ให้การประกันตัวหรือไม่นะครับ ในชั้นอุทธรณ์นะครับ นี่เป็นรถคันที่นำตัวเกตมานะครับ คดีนี้เป็นคดีความที่มีม็อบนะครับ ที่ มูล่าผัวนะครับ แล้วก็มีการ กล่าวถึง ออย่างที่ เกี่ยวกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองนั่นแหละครับ ศาลตัดสิน เกตนะครับ สามปี นะครับ แล้วก็บวกพรบเครื่องเสียงด้วยอีกหกเดือนก็เป็นสามปีหกเดือนนะครับสำหรับ ศาลอาญารัชดาภิเษกนะครับ ได้ตัดสิน น้องเกตเป็น เวลาสามปีหกเดือน เดี๋ยวเราก็มารอลุ้นนะครับ อีกพรุ่งนี้อาจจะมีคำสั่งลงมาก็ได้นะครับ ให้อุทธรณ์ หรืออาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์อาจจะเป็นวันจันทร์นะครับ ประมาณ สองสาม วัน เราก็มารอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคำสั่งอุทธรณ์จะมีลงมาวันไหนนะครับ อันนี้เป็นวิดีโอนะครับ ผมอัดวิดีโอที่จะลงที่ YouTube นะครับ นี่แหละครับนักต่อสู้นะครับ สู้จริงๆครับน้อง ถ้าน้องไม่ออกมาสู้นี่น้องก็อยู่อย่างสุขสบายนะครับ อืม ทั้งครอบครัวทั้งหน้าที่การงาน หลายๆอย่างพร้อมหมดนะครับ แต่น้องก็ยัง ที่จะออกมาเรียกร้องกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องให้กับบ้านเมืองเรานะครับ เขาเป็นผู้เสียสละนะครับ พี่น้อง
เอ้าลืมแล้ว
โอเคนะครับ น้องก็เข้าไปเรียบร้อยแล้วรอรออีกสามวันครับ อาจจะลงพรุ่งนี้ก็ได้นะครับคำสั่งอุทธรณ์นะครับ อาจจะลงพรุ่งนี้เรามา อ่ารอดูกันว่าจะลงพรุ่งนี้หรือจะอีกประมาณ สองสาม วันนะครับคำสั่งอุทธรณ์ว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่ ก็มารอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ